จังหวะนี้เซียนตูนดึงม้าไปที่ขอไข่8จะขึ้นมาในตำแหน่งม้าขวานะครับ ผมนำเรือมาซ้อนครับ เซียนตูนเลือกนำเรือมาผูกด้านข้าง ผมนำโคนขึ้น เซียนตูนนำโคนขึ้นมางอ6ผมนำเรือมากดขุนครับ เซียนตูนนำเรือลงไป ผมนำโคนขึ้นชอชิง4เซียนตูนนำเรือมาผูกเบี้ย ผมนำเรือมาซ้อนครับ เซียนตูนรู้ทันนะครับ ดึงเรือลงไปให้ผูกกัน ผมนำเรือมากดใหม่ครับผม เซียนตูนนำเรือขึ้นมาใหม่ครับ จังหวะนี้ผมนำโคนบุกเข้าไป เซียนตูนดึงโคนไปผูก ผมนำเรือมาซ้อนครับ เซียนตูนรู้ทันครับหลบขุนจากตากด จะกินโคนนะครับ ผมเลือกถอยโคนกลับมา ถือว่าเซียนตูนตั้งรับเหนียวแน่นมากนะครับผมนำโคนขึ้นมา จังหวะนี้ผมเดินเบี้ยคอ4เซียนตูนนำม้านะครับขึ้นมา ปูเบี้ยขอ4เซียนตูนส่งเบี้ยขอ6มาขอ5จังหวะนี้ผมนำเบี้ยไปไล่โคน เซียนตูนนำโคนนะครับขึ้นมา ผมนำขุนขึ้นไปผูก เซียนตูนเดินเบี้ยริมครับ ผมนำเรือมากดขุนครับ เซียนตูนหลบขุนจากตากด ผมซ้อนเรือ จังหวะนี้เองเซียนตูนทำแต้มหลอกผมนะครับ ด้วยการนำเรือมากดดันเม็ดครับ ซึ่งจังหวะนี้เองที่ผมอ่านหมากไม่ดีนะครับ อ่านหมากพลาด ที่ถูกต้องนะครับ ควรที่จะตัดสินใจถอยเม็ดนะครับ ลงมาผูกโคน เพื่อหลบจากการถูกคู่ต่อสู้โจมตีเม็ดนะครับ หรืออาจจะนำเรือนะครับ มาผูกนะครับ แต่ครูพงษ์นะครับ ไปนำเรือกินเบี้ย กะว่าจะโจมตีขุนคู่ต่อสู้นะครับผม แล้วคู่ต่อสู้ก็โจมตีครูพงษ์ด้วยการนำโคนกินเม็ดครับ จังหวะนี้นะครับ ที่ถูกต้องครูพงษ์ควรหลบขุนนะครับผม ยอมเสียโคนตัวนี้นะครับ เพื่อได้จังหวะ ในการนำโคนนะครับ เข้าไปแล้วหาทางรุกล้อขุนคู่ต่อสู้นะครับ จะได้ตัดเกมเสมอนะครับผม แต่ครูพงษ์ก็ตัดสินใจพลาดอีกครับ รีบร้อนเดินนะครับผมไปใช้โคนกินแรก คู่ต่อสู้นำม้านะครับเข้ามากินทำให้ครูพงษ์ติดจังหวะซวยนะครับก็คือม้าของคู่ต่อสู้จะมารุกคาดนะครับ ที่ตาจอ2นะครับผม ดังนั้นจังหวะที่ใช้โคนกินแลกโคนคู่ต่อสู้เมื่อกี้ถือว่าไม่ดีมากๆนะครับผม พอตำแหน่งหมากพลาดนะครับการตั้งรับต่อจากนี้ก็ เริ่มที่จะลำบากนะครับผม เพราะว่าเรือที่ชอช้าง6นะครับจะกลายเป็นภาระ เรือที่ชอช้าง1ต้องคอยผูกนะครับผม นี่คือแต้ม พลาดที่ไปเห็นแก่กินเบี้ยนะครับ จังหวะนี้ครูพงษ์หลบขุนนะครับมาที่ขอไข่2คู่ต่อสู้ได้โอกาสนำเรือนะครับมาโจมตีด้วยการรุก จังหวะที่คู่ต่อสู้รุกนะครับผม ครูพงษ์รีบร้อนหลบลงมาที่ขอ1นะครับ ที่ถูกต้องนะครับอาจจะต้องหลบขึ้นนะครับยอมเสี่ยงขึ้นไปจะดีกว่านะครับ ครูพงษ์ไปหลบลงมา ที่ขอไข่1คู่ต่อสู้ก็เลยได้โอกาสโจมตีครูพงษ์เป็นชุดเลยครับนำม้านะครับมาไล่เรือ จะเห็นว่าเรือลำนี้ถ้าหลบนะครับเรือตัวนี้จะขาด ถ้ารุก ขุนคู่ต่อสู้ก็แค่ลงไปนะครับ ไม่มีจังหวะต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นในเกมครูพงษ์ เลือกนำโคนนะครับขึ้นไป คู่ต่อสู้เขาต้องการที่จะ โจมตีขุนเพื่อชนะนะครับผม ดังนั้นเขาไม่รีบร้อนนะครับที่จะกินเรือนะครับผม เขาเลือกกินตัดเบี้ยตัวนี้ครับ จะเห็นว่าถ้าหากจังหวะนี้ครูพงษ์หลบเรือนะครับ ก็ถูกคู่ต่อสู้อาจจะหงายเบี้ยหรืออาจจะกินเบี้ยฟรีนะครับก็คือขุนอยู่ในตำแหน่งที่แพ้แล้วนะครับ ในเกมครูพงษ์เลือกที่จะกินแลกแล้วคู่ต่อสู้ก็นำม้านะครับมารุก ที่ถูกต้องครูพงษ์ก็ควรที่จะนำขุนขึ้นนะครับผม แต่ก็ตัดสินใจพลาดนะครับ คือเวลาที่เราพลาดแล้วจะพลาดเป็นชุดเลยนะครับผม ไปหลบตานี้นะครับ ถูกม้าคู่ต่อสู้รุก ครูพงษ์ต้องหลบมาตานี้แล้วคู่ต่อสู้นำเรือออกคลองนะครับผม เตรียมรุกจน1ทีนะครับซึ่งครูพงษ์แก้ไขไม่ได้จึงยอมแพ้คู่ต่อสู้ไปนะครับผม